อ่ามันไม่พูดเริ่มก็ช่างมันค่อย
หายไปแล้วเหรอ
เนี่ย
ค่อยพูด
งั้นไปเลย
หาวไปเลยมึงไม่แนะนำรายการเลยสัตว์
หายไปแล้ว
อ้าวก็ไม่พูดไง
เอาเอ้ยก็แนะนำไปสิ
พ่อมึงตาย
เออแนะนำไปเด็ก นะครับอยู่เนี่ย
วัดโลดา พ่อง
แมนตา
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ SCF game ออนไลน์
เออ เออ
วันนี้ก็จะมาเล่นเกมกับลาโท
ฮะ
ลาเทลเออช่างเถอะไปละ
ไป
โดโด ตัวนี้ก็คือตัวเอ่อจระเข้น้อยสีน้ำเงิน
ซุปเปอร์แมน
เอ้ยสีม่วง
แนะนำเลยใครใครเล่นอยู่มั่ง
โดโดโด นี่อยู่ไง
อ่ะ
เป็นไง มา อ่าโดโด
หลายๆคงคงสงสัยว่าทำไมพวกเราถึงมาเล่นใหม่กันนะครับ
โอ้เล่นใหม่โอ้จำลั่นไม่ได้
แม่งอยากเล่นเนาะ
จี เอ็ม ขี้หกแม่
<laughs>
โอ้ย มันจะกวนได้ต่อเมื่อมีเพื่อนมาขัด เนี่ยแหละ
ขอให้ จี เอ็ม อยู่เหอะ
ให้ จี เอ็ม ดูก็ดี จะได้รู้ว่า เออ
ซึ่ง
ไปไปไป
จะบอกอีกครั้งนะครับว่าเซิร์ฟเซิร์ฟจริงนะปิดไปแล้วนี่คือเซิร์ฟเถื่อน
ไป ปิดบริการ เถื่อนเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเซิร์ฟ
แล้วจี เอ็มบอก
เซิร์ฟจริงใหม่ เซิร์ฟจริงใหม่
อ้นเดี๋ยวไม่ใช่
อ่ะตอนนี้เซิร์ฟจริงไม่มีอีกแล้ว
อ้าว
เพราะเซิร์ฟนี้ก็เลยจะไม่ผิดลิขสิทธิ์แน่นอน เพราะลิขสิทธิ์ถูกทำลายไปแล้ว
ถั่วต้ม
ไม่ ไม่มีอีกแล้วลาเทลจริง เอ้ย ลาเทลนี้จะกลายเป็นลาเทลจริง ไปเถอะ
ใช่ครับ
จ้า
เอ้า
ทำไมไม่ไปล่ะเพิร์ด
ที่ไหน
มาเราจะไป วี เอส กับ Zebra Tiger กันก่อน
พี่ มันมี quest พีโทพีโทล่า
แต่เขาไม่ได้รับ quest แล้ว นี่ก็คือ เฟิร์สมาดิ
ไอ้เหี้ยจะเก็บของ
นี่ก็คือ Zebra Tiger หรืออย่างก็คือมะ
ฮะ
เอ่อซีก้าไท Zebra Tiger King Zebra แปลว่าอะไร Tiger แปลว่าเสือ
พ่อ
King ว่าราชา
<laughs> ทุย
รวมรวมรวมก็คือ เอ่อ ม้าลาย
เฮ้ย
ม้าลายเสือ ราชา นี่ก็คือชื่อของสัตว์ชนิดนี้ นี่ก็คือฝูง Zebra Tiger King นะ
อะไรวะ
ถามจริงทำไมมี king ตั้งหลาย
วันนี้เรามาพบกับทอล์กโชว์ทอล์กโชว์อ้นนะครับ
ไงจริง
โอ้
มัน
อ่ะ
โหชิ
เจ้าชู้ไง
เชิบเชิบนี่ก็คือ
บหายแล้ว อ้นมึงจะตายแล้ว
นี่ก็คือบอล เออ นี่ก็คือบอลโตจริงๆ
เจ้าชู้ไง
พุสตา
เยี่ยมอัพแล้ว
อ่ะ ขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งโอ้ได้คอกช้าไปแล้ว
แม่งน่ารำคาญว่ะ
เป๋
ซูเปอร์แมน
โอ้ย zebra tiger นี่จิ๊บ นอนอเฟิร์สจิ๊บจิ๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวดูดู เอ้ยลืมลืมลืมเดี๋ยวเฮ้ยควันขึ้นอ้าวควันไม่ขึ้น
เยี่ยม <laughs> เอออ้นลืมบัฟเลย
เอือ เอือ เอาทำไมควันไม่ขึ้นอ่ะ ขึ้นสิครับควันเฟ่ไม่ไหว
ฮัลโหล
อะไร
ส่วนนี้คือท่านอาเบะของเรานะครับ คืออาเบะเบลครับ
ไปไปไป
เฮ้ยไปไอตรงไปตรงนู้นก่อนดิ
เอือ
โอ้เอาจริงดิ
เอือ
โอ้โหเย็ดแค่
เอือ
เฮ้ยเย็ดแค่ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ไร้สาระชิบหายครับ
เออเขาเรียกว่าเออเวลา cast เกมมันต้อง cast แบบต่อเนื่องนะครับ
ตอนเรื่องบ้านคุณดิ
แบบว่า ต้องต่อเนื่องเราก็หาอะไรไร้สาระเล่นไม่ต้องมีสาระอะไร
<laughs>
ไม่ ไม่มีสาระอะไรในกอไผ่
ฮะ เกี่ยวอะไรวะ
โอ้โอ้ยวิ่งไปไกลเลยแหลกนี่เอง โอ้ย
เรามาตั้งแต่ไม่ให้ทอล์กโชว์ว่ามามันเล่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 นหรือไม่เล่น
โอ โด
เป็นไง
ไปเล่นเล่นเล่น
อากาศ ดึกดำบรรพ์มันร้อนนะอ้าวเฮ้ยมันหายร้อนแล้วช่าง
ร้อนมากคุณดิ ร้อนมากมึงดิ
ไอออน
มันร้อนควันขึ้น ไปเราจะไปล่าล่าทั้งแมป
อ้อนไปทางนู้นอ้อนไป อ้อนตามกูมาอ้อน
เดี๋ยวล่าทั้งแมปเลย ล่าทั้งแมปเลยเฟิร์สช่วย
โอ้โหจิแค่ อ้อนอย่าตายอ้อน
เฟิร์สสวยละ โอ้โห ล่าสองสามตัวพอแหม
เดี๋ยวมึง
ล่าทำไมทั้งแมปเนี่ยเฟิร์ส
พูดทีนี้มึงตายสัตว์
ลูกมากล่างหาย
เดี๋ยวมึงไข่กล้วยสัตว์
โลกมากล่างค่ะ
ดูดูอากาศมันร้อนมองหายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินโอ้ย
ฮะมันเกี่ยวอะไรวะ
แต่ที่นี่เราจะ
เวลาอยู่กับเพื่อนแล้วมีคนให้กันแล้วมันจะกวนได้ดีที่สุด
ท็อปอยู่ตัวท็อปอยู่ตัวขัดจังหวะเลย
อี
เทียบกันทำไมวะ
เออ ไม่รู้ดิ ก็คนกำลังช้อนอยู่ มันต้องใช้สมาธิในการกดปุ่มให้ปุ่มให้โดนไม่งั้นเราจะสับสนปุ่มอย่างเวลาจะกดเลี้ยวซ้ายแบบนี้บางทีเราเผลอไปกดเอ่อ
เหรอ
Ultimate เอฟ ซี
<laughs> มันไปกดได้ไงวะ
ถามหน่อยสิคนดูอ่ะเขารู้กันยังว่ากูเป็นใคร
Ultimate เอฟ สี่ อ่ะมันเป็นโปรทุกเกมเลยกดแล้วว่าเออ
กบ
จะได้เงินไม่จำกัด
เออกบ <laughs> อย่าไปเชื่อตัวนั้นนะ
ดูดูอากาศมันร้อน ดูดูร้อนร้อนร้อน
ร้อน
ร้อน
ร้อนไงวะ เฮ้ยตามกูมาดิตามกูมา
โอ้ยเดินไปไกลเลยสุดท้ายก็
ฮ่าเซิร์ฟเซิร์ฟจริง
เออเปลี่ยนเฟิร์สเปลี่ยนชื่อคลิปเหอะเปลี่ยนชื่อคลิปเป็น ตะตะลุยตะลุยป่าดงดิบ
เอาตะลุยสัตว์ตะลุยซาฟารี
เอ้ย โอ้โห
โอ้โห
จริงไหมตะลุยสัตว์
เออจริง
ตะลุย <laughs> ตะลุยซาฟารีแต่เป็นรุ่นดึกดำบรรพ์
ไออันมันต้อง
เออ
อันมันต้อง
ใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า lataler นะ นะง่ายๆเอง
ที่แสดง อี อาร์ เพื่อเติมขั้นกว่านะครับทุย
อุ้ย ถึงกับสะอึก พอดีว่าเออ ที่บ้านไม่แข่งเรื่องการแจกแจกแจกไอ้นั่นใต้คลิป
<laughs> เดี๋ยวมึงจะโดนคนดูเตะ
นั่นอ่ะ
เห็น
นั่นอะอะไรอ่ะเงินป่ะ
เห็น
แจกเงินใต้
แจกไอ้นั่นใต้คลิป
Description เหรออะไรวะอ่านไม่ออก
เออใช่เออดูแล้ว
ครับอยากเงินไม่
sub ดูและ sub
เฮ้ย
sub subscribe กันด้วยนะครับเพราะว่า
ซับสไก่ซับไก่
subscribe ไปก็เออไม่ได้ทำให้ อะไรมันเสียหายเลยหรอก
ซับสไก่เยอะๆ
มันไม่ได้ทำให้เออ
ปลาอ้อนขายของ
คือมันไม่ได้เป็นผลเสียต่อคุณแต่มันเป็นผลผลดีกับเรา
มาครับเราจะมาแนะนำสัตว์ป่า
มันไม่ได้ผลดีและผลเสียกับคุณ
เราจะมาแนะนำสัตว์ป่าอิซาฟารีนะครับ
เขาไม่ได้ทำให้โป๊ะ
เออไหนๆก็ซาฟารีแล้วเรา
ส่วนคนนี้ที่เราตี
เขาชื่อว่าสตองสตองสเตโกสเตแปลว่ายืนอยู่
ส่วนที่ เต่า
อยู่
<laughs> พอเหอะ
แต่ไม่ใช่
เฮ้ยไปขายของกัน
โกแปลว่าไปหมายถึงหมายถึงอยู่ไป
แต่ยังไงวะ
แล้วก็บอลโตก็หมายถึงว่าบอลมันโต
ทุย
เอาเข้าไป
โปโปฮุซุ
ไปนั่งไปนั่งท้องอย่างเงี้ยอะไร ไปเลย
ไอ้ยะ
นี่คือสัตว์ดึกดำบรรพ์
ไปเดี๋ยวซื้อยาก่อน
เอ้ยมี quest ใหม่ด้วย
ก็เพจเดิมอ่ะ
เอา quest เดิมนี่หว่า
คนดูก็เอาเครดิตที่จ่ายมาใช้ครับ
เออ
อัดมาครับ เอาเครดิตจ่ายมาใช้
เดี๋ยวขายของก่อน
โอเค
เรื่องลาเทล
ไปเสร็จแล้ว
เฮ้ยเรามาเราอธิบายเรื่อง lataler กัน
อ่า ถ้าพูดถึงนะ latail ของจริงกับ lataler มันแตกต่างกันที่รสชาตินะ
ฮะ เกี่ยวอะไรวะ
ถ้า
ทำไมอ่ะ
สำหรับ lataler นี่นะ คือเวลาเล่นอ่ะ มันจะเวลไว แล้วมันทำให้ได้รับลอง skill ก็จริง แต่ว่า รสชาติของการเล่นการผจญภัยจริง ๆมันจะน้อยกว่าเซิร์ฟจริงมาก
มันไม่ได้ แต่เซิร์ฟจริง
แล้ว
นั่นแหละ
นั้นเวลยากมาก
เวลยากมากแต่ได้รสชาติมันสนุกไง เล่นผจญภัย
แต่เราไม่ได้หวัง
ระหว่าง
แล้วก็ได้
อะไรนะครับ
ระหว่างเล่นยึดกอกับ
ที่จริงเราก็ไม่ได้หวังเวลอย่างเดียวหรอกนะ แต่ว่าเออเซิร์ฟจริงมันปิด
หวังเล่นกับเพื่อน เซิร์ฟจริงปิดด้วย
มันเป็น
ทำให้สังคมของเซิร์ฟจริงมันดีกว่า แต่ว่าเซิร์ฟจริงปิดจบ
<laughs> มันเกี่ยวอะไรวะ อ้อนแป๊บนึงนะ
เอามาพูดถึงลักษณะเด่นของเกมนี้ก็
เอาเวลา
ความความต่อเนื่องกด skill ไปเรื่อยๆมั้ง เนี่ย
อ่ะ
สำหรับที่เป็นแถวเดียวกันมันจะกดตอน คนละแถวมันจะกดแบบนี้ แล้วมันจะมีเว้นแป๊บนึงถึงจะกดแบบนี้นะ แต่พอกด ถ้าเป็นแถวเดียวกันมันจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นปะต่อเนื่องเป็นไง ความต่อเนื่อง skill
<laughs> อ้นกูขอโทษด้วยนะเว้ย
ว่า
พอกูเปิดหน้าไอ้นี่อยู่มาเลบังที่เองสอนเมื่อกี้
เออจะเงิบ
อ่ะอ่ะ
<laughs> กูโทษนะเว้ย
เงิบ
อันดับ
เงิบ
อ่ะอ่ะเอาใหม่สอนใหม่สอนใหม่ <laughs> เอา
ช่างเหอะช่างเหอะ
<laughs>
ก็แค่ฟังก็พอละ แหม
เอาไปไหนมึงเนี่ย
อะไรไปเดินเล่น
อ้อนมาบัฟก่อน
เดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวรับ quest ไอ้นี่ก่อนดิ
อ้นอ้นเดี๋ยวหมาตาม
ไอ้เฟิร์สรับยังนะ quest quest พีโตพีเตอร่า
ฮะ
ไดโนเสาร์บินอะ
พีโตล่าเหรอ รับตั้งนานแล้ว
เหรอไปไปลุยไดโนเสาร์บิน
นี่คือกิ้งก่าน้อยนะครับ <laughs> เรามาแนะนำสัตว์ป่าซาฟารีสมัยดึกดำบรรพ์นะครับ
ดึกดำบรรพ์เพราะ ดึกดำบรรพ์เหรอ
นี่นี่คือที่ตัวตีก็คือเป็นกิ้งก่าน้อยนะครับ
ดึกดำบรรพ์ทำไมไม่เช้าสักทีอะ
เป็นกิ้งก่า เชื้อชา
ดึกดำบรรพ์ทำไมไม่เช้าสักทีไปนอนได้แล้วปะ
เออ เชื้อสัตว์ รำคาญ ส่วนนี้คือแมวของเรานะครับ เป็นแมววิวัฒนาการ
อันนี้ก็คือแมวเขี้ยวดาบ
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอย่างว่าม้าลายม้าลายม้าลายเสือ ชื่อจริงๆมันก็คือ zebra tiger นี่หมายถึง เสือไอ้เสือเขี้ยวดาบส่วนไอ้แมวเขี้ยวดาบส่วน zebra cat ก็หมายถึงว่าเสือเขี้ยวดาบ นี่คือความรู้
ใครใครไม่เก็ต
เขี้ยวของมันจะมีความยาวประมาณประมาณสามสิบเซนติเมตร
ใครไม่เก็ตมุกไม่ต้องรับนะครับ <laughs>
ไม่มุกแน่พูดจริงๆแหม ลำตัวของมันจะยาวประมาณสองเมตร เป็นสัตว์กินพืชชนิดหนึ่ง
ส่วนไอสเตโก้น่าจะเป็นเต่านะครับโอ้โห
หรือจะ มันจะจะมีความความยาวลำตัวประมาณเอ่อ
อ้นกาลงว่ะ
ความยาวลำตัวประมาณสองไอ้หกเมตร มีแผ่นหลังยาวประมาณ
โตครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตรซึ่งเป็นตัวที่มีแผ่นหลังยาวที่สุดในโลกรองมาจากปลาวาฬ
โตครับพูดมา
เงิบ
ไปเถอะ ไร้สาระว่ะ
มาจากไหนไม่รู้ลองมาจากปลาวาฬ
เล่นได้แล้ว
ส่วนเนี่ยถามจริง นะว่าเออกระดูก ที่มันเป็นโครงกระดูกของตัวอะไรที่เรายืนอยู่เนี่ย
โอเคครับ
ใช่ปะโครงกระดูกของตัวอะไรเนี่ย
<laughs> รายการเป็นรายการซาฟารีหรือไงวะ
แหมได้บรรยากาศฟาริเวอร์ เข้าฟรีไม่คิดตังค์
แต่คิดทางแค่ค่าเน็ตนะครับ
โอ้ถ้าถ้า จี เอ็ม นี่ดูเนี่ยขอพูดด้วยนะเออ ผมก็คือคนที่ไปขอเออว่าจำรหัสไม่ได้แล้ว จี เอ็ม ก็ไม่ยอมบอก แล้วก็เออ
อ๋อ
ผมอุตส่าห์เรียกคนให้มาเล่น lataler เยอะๆนะ นะเพราะงั้นก็ต้องอาบอกรหัสเก่าด้วย
มึงมึง <laughs> มึงจะบอกรหัสเก่าอีกเนอะ
นะก็เออ พอดีของมันแรงเกินไปนะ เอาไปขายนี่ให้ตัวใหม่นี่ได้เป็นสองร้อยล้านเลยนะ
เออปะ
บอกให้ของ
โดโดดีโดดีเอา
มาเรามาถึงตัว quest กันแล้วก็คือ
โอ้มาแล้ว เฮ้ยอะไรอะ
ไดโนเสาร์
อะไรอะอะไรอะ
อุ้ยกอง อุ้ย
ไม่ทันแล้ว
ตัวนี้เรียกอีกอย่างว่าคือไดโนเสาร์บินนะมันชอบกัดคน
หรือจะเรียกว่านกก็ได้นะครับ ไอ้เหี้ย
มันเป็นต้นมันเป็นบรรพบุรุษของนะครับ มันจะมีปีกหลังที่นิ้วก้อยของมันมันจะไม่มันไม่ใช่เป็นแขนนะ เวลามันบินมันต้องขึ้นที่สูงแล้วมันก็จะล่อนลงมาเหมือนล่อนไอ้นั่นอะร่มชูชีพนะมันไม่ได้บินแบบในเกมแบบนี้นะ
<laughs>
เงิบเงิบ
ท่องเรียน
เออตอนแรกพี่พูดผิดความจริงมันเป็นต้นกำเนิดของร่มชูชีพนั่นเอง
นี่เป็นคลิปสำหรับคนที่ว่างจริงๆนะครับ
โอ้ว่างดู ส่วนซับ เออเดี๋ยวทำปกคลิปด้วยดีกว่าซาฟารีลาเทลเอ้ย lataler สวนสัตว์ซาฟาซาฟารีเวิลด์เอ้ยซาฟารี
<laughs> เองไปเขียนเองนี่ก่อนเลยแล้วเองเดี๋ยวเองส่งให้เขาด้วย
เตอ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  เตอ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  ตื้อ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 เออเฮ้ยจะหกสิบแล้วเพิ่งรู้ตัว
เออจริงด้วยเออจริงด้วยจะหกสิบแล้วเยี่ยม
เพิ่งรู้ตัว
โอ้โหหล่นโอ๊ตหล่น
ใช่เขาบูด้านบนเองดูนะดาบข้างเขน
ซุปเปอร์แมนโอ้โหวิ่งเลย
ช่างมันเถอะ คือไอ้กฎไอ้คำคมของนักดาบก็คือ ดาบใด ไม่มีความอ่อนโยนดาบนั้นย่อมไม่มีความแข็งแกร่ง
มึงก๊อปมาใช่ไหม
คำคมจาก
มึงก๊อปมาใช่ไหม
ดูได้ไงเก่ง
สมองไม่น่าเป็นไปได้นะ เงียบทำไมวะ
อุ้ยเป็นไงดาบบิน
ดาบบูมแมลง
ร้อนอากาศมันร้อนต้องหายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายลอย
ฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรวะ
อยู่อยู่แถวเนี้ยรวยรวย เดี๋ยวเวลหกสิบไปดันผีหกสิบเนาะ
เออ
ช่วงนี้เก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุดกัน เดี๋ยวเวลแปดสิบนี่เงินกระจายแน่นอนเฟิร์สเลย
เงินหายหมดเลย
เวลหกสิบก็เออ เออให้หกห้าก่อนค่อยไปดันผีเดี๋ยวไม่งั้นไม่รอดละ
quest สำเร็จยังเขาเสร็จแล้ว
เออ quest สำเร็จแล้วเหรอ เอายังเดี๋ยวอีกอีกสามมัน โอ้โหเฟิร์สทำให้มันเป็นน้ำแข็งเขาก็เลย อดตีมันเลย
<laughs>
เฮ้ยเขาเจอค้อนอะไรไม่รู้อะ
นะ
เฮ้ยเฟิร์ส เขาเจอค้อนแฟชั่น
ฮะ
ค้อนแฟชั่นอะ
งง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ได้เก็บพอดีของเต็มก็เลยไม่ได้เก็บ นี่โอ้สุดยอด
เฮ้ยของ เจ็ดเค กูบอกขอ test หน่อยไอ้ซับ
แล้วนึงขอดูก่อน เป็นไง
น่ะ เฮ้ยกูขอ
ใส่ได้ทุกอาชีพด้วย
เฮ้ยเยสกูขอไอ้ซับ จำไว้
โอ้ยสวยงามเป็นไงโค้ชโค้ชสุดยอด เฮ้ย
ตีเท่าไหร่ดูดิตีเท่าไหร่
เอาเฮ้ย เดี๋ยวกด X ไม่ได้นี่หว่า ไม่ใช่ตีไม่เข้า damage นะ
เอ้าไม่ตีอะ
นี่เนี่ย
ตีได้เหรอ
นี่เขาตั้ง
หนึ่งร้อยหก
นี่ร้อยหกสิบแรง แรงใช้ได้
แรงยังไงแล้วดาบปกติเท่าไหร่
ตีธรรมดาร้อยหกสิบ
แล้วแล้วไม่ใช่ตีธรรมดา
ตีไอ้นั่นประมาณสองสองร้อยหกอุ้ยแรงดีนะ
ไม่ใช่
ลองใช้ดาบดูนะ
เออ
เชฟเชฟ ลองใช้ดาบกัน อืม
เท่าไหร่
เฮ้ยมันก็แรงพอๆกันนี่นะ
แต่นู้นแรงกว่านะ
แต่ใช้ค้อนแล้วใช้ skill ไม่ได้ไง
เออเอาไว้สำหรับพวกอะไรอย่างอื่นอ่ะ
เอาไว้แบบในเมืองเล่นๆอ่ะ
อ้อนเสร็จยัง
เดินเล่นๆ อะไรยังยังเดี๋ยวอีก โอ้ยเหลืออีกสองอัน เหลืออีกอันหนึ่ง
อ่ะลาช็อต
ไปปะ ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่ครบเลย
ครบยังเนี้ย
ตึ๊ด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  สำหรับเกมนี้วิธีโดดใช้ skill ก็คือหนึ่งกระโดดสองแซดสามเนี่ยเป็นไงสวยงาม หนึ่งกระโดดสองตีธรรมดาสามแล้วก็ใช้ skill โดยใช้แบบความรวดเร็วมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม สวยงาม เอือล่วง
เอา quest สำเร็จดิ
เสร็จแล้ว
อะ
แถมเลยมาด้วยอันนึง
อู้ได้ของได้ของดี
ไปปะ พอส่ง quest ก็หยุดคลิปเลยก็ได้นะ
ปะ อ่าพอตก quest กูหกสิบพอดีเลย
พอ ส่ง quest ก็หกสิบพอดีแหละ เอาวะ เอาหกสิบก็หยุดคลิปได้เลยนะ
มึงก็นี่เน้นจังเลยนะ
สารานุกรมวันนี้ก็
<laughs> ซาฟารี
เอาความความรู้นะ ความรู้ก็คือ หนึ่งความจริงแล้ว zebra tiger ไม่ได้หมายถึงเสือเขี้ยวดาบแต่หมายถึงแมวเขี้ยวดาบ
<laughs>
ส่วน zebra cat มันเป็นอ่าเสือไอแมวเสือเขี้ยวดาบไม่ใช่แมวเขี้ยวดาบ โอเคเข้าใจ แล้วก็บอลไอแล้วก็
เออ
zebra tiger king ไม่ได้หมายถึงเสือเขี้ยวดาบหรือแมวเขี้ยวดาบแต่มันหมายถึง ม้าลายเสือ จบ สารานุกรมวันนี้
บริบูรณ์ <laughs> เชื่อ มันต้องมีคนไม่เก็ตอะ
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอลโต บอลโตมีแผ่นหลังใหญ่เป็นอันดับสองวาน เงือบ
เยี่ยมอ้าวไม่
ไม่อัพครับ ไม่อัพ
เอา เฮ้ยกูอัพแต่ว่าช่องของเต็มมาไม่รู้ครับจะอัพไหม หนึ่งสองสามเยี่ยมอัพตูม ก็นะครับก็ขอจบ
อ่ะพอหยุด จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
จบคลิปซาฟารีและ <laughs> อะไรไม่รู้
เออสารานุกรม
สนุกกลมวันละ <laughs> วันละแปดคำ ไม่รู้อะ
โอ้โห
โอเคครับก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ